สวัสดีครับ มาพบกับผมครับบอยวัสุพจน์ จากบริษัท Siam Sun ออโต้เซล วันนี้ผมจะมานำเสนอพี่ใหญ่บิ๊กบึ้มของเรา ลองพามาดูสินค้าของเราครับ เริ่มที่นี่เลยครับพี่ใหญ่บิ๊กบึ้มไซส์บิ๊กของเรา ตัว XGMA XG เก้าห้าแปด N เป็นรุ่น standard รุ่นมาตรฐานนะครับ นะครับเรามาดูรายละเอียดของโครงสร้างตัวรถกันนะครับ เรามาเริ่มจากขนาดบุ้งกีนะครับ บุ้งกีของเราจะมีความใหญ่ ขนาด สาม คิว นะครับขนาด สาม คิว ตักงานได้เต็มอิ่มเต็มจุ ในความต้องการของลูกค้านะครับแข็งแรงทนทานนะครับใบมีดถอดประกอบได้นะครับใบมีดสามารถสลับกับหน้าหลังได้นะครับ อ่าเรามาดูชิ้นส่วนต่อไปนะครับ ตัวแขนที่มีเป็นเหล็กหล่อ แข็งแรงมาตรฐานนะครับกระบอกซีลเราหุ้มห่อหุ้มมาด้วยยางซีลอย่างอย่างดี นะครับ ตอนนี้เป็นเหล็กเหล็กหล่อค่อนข้างแน่นแข็งแรง สายยาง สมกับเขาพี่ใหญ่เขาเป็นบิ๊กบึ้มนะครับพี่ใหญ่สายยางใหญ่ๆเน้นๆไปเลยนะครับขนาด ยี่สิบสามจุดห้า นะครับ แน่นบิ๊ก แข็ง มาดูที่ชิ้นส่วนต่อไปเลยนะครับ ขนาดพวกกระบอก เกียร์เกียร์ของเราเป็นเกียร์ ZF นะครับ ZF เหมาะแก่การยังไงครับ ตัวนี้ถ้าภาษาช่างจะมีเรียกว่ามันจะมีเฟืองทองเหลืองหรือเรียกเรียกว่าซิงคอมเมตนะครับ จะเป็นที่นิยมของช่างในการดูแลรักษานะครับเป็นเป็นเกียร์ตัวยอดนิยมนะครับ ระบบควบคุมต่างๆนะครับเราจะมาให้ดูโดยคร่าวๆประมาณนี้นะครับ นี้ของเราระบบเบรกจะเป็นระบบดิสเบรกนะครับเบรกในนะครับเป็นระบบดิสเบรก ครับ โอ้โหกลุ่มการใช้งานที่เหมาะ เหมืองแร่ โรงโม่ ใช้งานหนักๆตัวนี้เอาอยู่ครับ รับรับประกันได้ ต่อไปเรามาดู เครื่องยนต์ นี่ครับ เครื่องยนต์มาตรฐานที่ช่างไว้วางใจนะครับ ตัวนี้ เรายินดี มีรับประกันให้ ยาวนานถึงสิบปีนะครับใน สี่ห้า ชิ้นส่วนหลักนะครับพวกเกียร์เฟืองปั๊มเพลานะครับตัวเครื่องยนต์ ต่างใช่นะครับ ผมอาจจะสปีกไม่ค่อยถูกภาษาจีน บางคนก็เรียกฉางฉายบางคนเรียกฉางไช่อ่าแล้วแต่มุมมองครับ พัดลมขนาดใหญ่นะครับตัวกรอง ต่างๆอะไหล่ของเรามีรองรับบริการนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องว่าอุ้ยเครื่องจีนจะมีอะไรไหมของเรามีสต็อกอะไรนะครับ มาดูอีกด้านหนึ่ง ครับ ตัวเครื่องสางใช้ เป็นบล็อกมาตรฐานนะครับเป็นที่ยอมรับของตลาดนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์บล็อกที่ จะบอกว่าไงดีคือกลุ่มโรงงานหรือกลุ่มช่างจะเข้าใจได้ว่าเป็นบล็อกมาตรฐานเป็นของค่ายแบรนด์ดังค่ายหนึ่งคล้ายๆเหมือนกันเป็นบล็อกเดียวกันเป็นของค่ายแบรนด์ดังนะครับเป็นบล็อกเดียวกันเลยนะครับ หม้อลมต่างๆอ่ะโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันครับ บันไดนะครับ บันไดขึ้นมีมือจับเราจับมาตรฐานนะครับ มีการตก สะดวกง่าย มาดูภายในห้องโดยสารนะครับ ห้องโดยสารกว้างสบาย มองเห็นทุกวิสัยทัศน์กระจกมองหลัง มีจอมอนิเตอร์นะครับ สามารถดูระบบการใช้งานใช้งานต่างๆได้ทั้งหมดและเรามีกล้องมองหลังระบบเกียร์ตัวนี้เราจะเป็นเกียร์ไฟฟ้า เดินหน้าสี่ถอยหลังสามนะครับ จุดเด่นของเกียร์ตัวนี้คือ มันจะเป็นเหมือนเกียร์เขาเราเรียกว่าเกียร์ออโต้ มันจะเหมือนอารมณ์ประมาณเหมือน เราขับรถเก๋งหรือรถกระบะที่เป็นเกียร์ออโต้ ถ้าเราไปดันงานหนักๆไปใช้งานดันดันหนักๆมันสามารถถ้าเราปรับเป็นโหมดออโต้มันจะสามารถทดกำลังให้เราได้เลยสมมติเราวิ่งเกียร์สองเกียร์สามอยู่ถ้าไปดันงานหนักมันจะปรับอัตโนมัติลงมาสอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่งให้เอง เหมาะกับการใช้งานนะครับถ้าหรือเราจะปรับเป็น manual ก็สามารถปรับได้ง่ายๆนะครับการทำงาน ระบบ control อ่าทั้งแขนทั้งบุ้งกีต่างๆจะอยู่นี่เป็นระบบจอยสติ๊ก เครื่องปรับอากาศ แอร์เย็นสบายนะครับ ตัวนี้ เหมาะเหมาะจริงๆผมแนะนำแล้ว จากการขายมายังไม่มี feedback เรื่องของปัญหาต่างๆ ตัวนี้ลูกค้าผมที่ใช้งานมาเป็นสิบปีก็ดูแลการ maintenance พี เอ็ม ต่างๆครบรอบตามดิว จะยืดอายุการใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็รายละเอียดประมาณนี้นะครับสนใจ ยังไง ทักไลน์หรือติดต่อมาทางช่องทางด้านล่างนี้นะครับขอบคุณครับ ครับ เพราะฉะนั้นคือผมกำลังจะสรุปง่ายๆว่ารถไซส์นี้ big size ขนาดนี้ขนาดบุ้งกีขนาดนี้ที่รองรับน้ำหนักการตักได้สูงถึง ห้าพัน กิโลกรัมนะครับการใช้งานที่เหมาะที่สุดคือ เหมืองเหมืองแร่โรงโม่หิน นะครับการใช้งานที่ใช้งานกำลังหนักๆค่อนข้างใหญ่เหมาะมาก หรือบางที่ลูกค้าของผมก็จะมีไปใช้งานตามโรงสีขึ้นมาเหมือนกันนะครับเพราะมันสะดวกสบายตักทีจุใจตักขึ้นคอกสูงขนาด ไซส์เกษตรสี่เมตรเศษสี่เมตรเจ็ดสบายๆนะครับ สนใจติดต่อทักมาด้านล่างนี้นะครับขอบคุณครับ